โอเคครับส่งงานนะฮะ รีแมพ 1.9 นะครับ 2020 นะครับผมพร้อมติดตั้งสวิตช์ปิดเปิดควันนะครับ นี่ฮะ ตรงรุ่นนะครับผมปิดได้ 100% นะครับ เข้าด่านได้นะครับจ่าไม่จับ อันนี้เสร็จใช้งานแอบซิ่งนะครับผม คันเร่งตึงๆนะฮะดูเดิมๆนะครับผม ตัดลั่นๆนะฮะ อันนี้ปิดสวิตช์นะครับ ไม่มีควันออกเลยนะครับผมปิดได้ 100% ครับ ลองเปิดหน่อยเปิด แล้วก็เบิ้ลปกติเลย นี่ดูด้านหลังกันนะครับผม ปิดควันปิดควัน โอเคครับ สนใจทักได้ครับผมรีแมพ เสร็จใช้งานแอบซิ่งนะครับ 3,000 สวิตช์500นะครับผมทำให้ยันบ้านครับผมสนใจทักได้ครับสวัสดีครับ